ครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ทาง YouTube นะครับ หรือว่าคนที่ได้รับชมคลิปต่อไปนี้นะครับ <coughs> ครับ เมื่อนานเราจะได้มาป้ากันเตีย ครับวันนี้ผมกะ จะได้มาแปลงปั่นความหู้ ผมให้เครดิตกับน้องหมอ น้องหมอวัดนะครับ ที่เปิ่นเข้ามาวันว้าเปิ่นทำมาทำการแต่งกีบงัวผม งัวกีบเสียนะครับ แล้วก็ ผมก็จะต้องใจ ยารักษาสมานแผลอีเนาะเขาว่าเนาะ ยารักษาแผล งัว ผมก็ไปซื้อยา ผมบอกยี่ห้อนะครับเป็นยาสเปรย์พวกยาสเปรย์สีม่วงสีฟ้าสีเขียวอย่างนั้นน่ะ มาพ่น ข้างหนึ่งกระป๋องหนึ่งก็ตกอยู่ สองร้อยกว่าบาทนะครับ แต่ผมหัน เปิ่น ผมก็ถามว่าหมอ อ่า ผมจะลดต้นทุน อ่ายาด้วยการตี แต่ใจยาม่วงผมพอหันหมอละหมอใจซูนอย่างห้องเปิ้นก็แนะนำมาให้นะครับ ว่าใจอย่างห้องนะครับ อ่าอย่างแรกก็คือเป็นยา อ่า ไพเรตไวโอเรตหรือยาม่วงนะครับอ่านี่ครับ ยาม่วงบ้านเฮานะครับ สอง ก็คือ ยาแบบนี้ยาใส่แผลนะครับคอปเปอร์ นะครับเป็นยาฆ่าหนอน ยี่ห้อ จีเป็นจีคอปเปอร์นะครับ นี่ซื้อมากะ หนึ่งร้อยบาทนี่นะครับหนึ่งร้อยบาทอันนี้เจ็ดสิบห้าบาทนะครับ เจ็ดสิบห้าบาท แล้วก็เป็นให้ใจยาปฏิชีวนะ ฆ่าแบคทีเรีย แกมบวกแกมลบนะครับ รักษาแผลอักเสบ แห่งประมาณสามซีซีนะครับ ก็เตรียมไว้ละสามซีซีนะครับ ยี่ห้ออย่างกับว่าเพราะว่าไปพอเอาเนาะครับเนาะ อย่าง ก็คือป๊อกกี้ อ่ะป๊อกกี้ร้านทุกอย่างสามบาทนะครับร้านทุกอย่างสามบาท มีขายนะครับ เขาก็จะเอามาผสมกัน มาผสมกันนะครับ มาผสมกันนะครับ มาผสมกัน นะครับ ครับ ไปใจอันนี้หนึ่งขวดนะครับ ผมซื้อเจ็ดสิบห้าบาทนะครับ เจ็ดสิบห้าบาทนะครับ เจ็ดสิบห้าบาท เก็บไว้ใส่แผงวะไปซื้อกระแป้งเนาะ นี่ก็ซื้อลดต้นทุนครับ ใส่นี่ไปกึ่งหนึ่งก่อน แล้วผมจะเอาคอปเปอร์เป็นยาฆ่าหนอนนะครับ ใส่แฮมนะครับ พอเปิดเปิดฝากว้างๆนะครับ ถ้าฝาจุกเนี่ย จะเทยาก นี่ผมก็ใส่ข้าวเปิดไปแฮมครึ่งหนึ่งครับ อ่าเสร็จแล้วผมก็จะเอา ยาปฏิชีวนะ ใส่ไปนะครับ ฆ่าแบคทีเรียนะครับ ได้สูตรมาแล้วเกิดเงี้ยนะครับเพื่อประหยัด รายจ่ายของเขานะครับ ผมพอแล้วนะครับ ที่ผมใส่เตียน้อยเตียน้อยมันจะได้ผสมกันครับ ไม่ได้ เดี๋ยวก็เขย่าผมกำนะครับ นะ อันนี้ก็ยกเครดิต ความโห่เฮ้อหมู่พ่อแม่พี่น้องนะครับ ของแบ่งปันมาจากหมอวัดนะครับ ผู้ชาย ส้นตีนอีกละที่มา ทำตีนให้เป็นตีนหมอวัดนะครับ หมอวัดสุดยอดเลยครับมาเมืองน่านเที่ยวนี้ อ่า นี่ครับหมดละนะครับ ตอนนี้ผมปิดฝาแล้วผมจะเขย่า จะชูดออกมาแล้ว นะครับ ก็ นี่ละ ตอนนี้เขย่าเข้ากันแล้วนะครับ ปอกกี้ใส่ ก็ถือว่าเป็นอันว่าเซตสมบูรณ์นะครับเอาหัวปอกกี้ใส่ละ นี่นะครับ ผมว่าเป็นอย่างที่ง่ายๆ นี่ นะครับ เป็นอย่างที่ง่าย ใจได้นะครับ <coughs> เดี๋ยวผมขออนุญาตกัน <coughs> ครับ เรียบร้อยครับ จะได้เหมือนนะครับฟอกกี้ นะครับ ประหยัดนะครับ ฝาก กดถูกใจ กด ซับสไครบ์ นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมเดี๋ยวผมหันไอ้อย่างดีๆผมก็จะมาแบ่งให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ หัวที่เป็น แผลต่างๆใจได้เลยนะครับ แผลจากการการเป็นโรคลัมปีสกิน หรือว่า อ่าปากเท้าเปื่อยหรือแผลจากโดนหนอนเจาะอย่างใจได้เลยครับเพราะว่าในตัวยาที่ผมผสมไปเนี่ย มีทั้งหมดหลายอย่าง มียาฆ่าหนอน ยาปฏิชีวนะนะครับ ลดการอักเสบ ครับฝากไม่ดีลืมนะครับฝากกด ถูกใจ กดกด ซับสไครบ์ นะครับให้ นิรันดร์รัตน์ฟาร์มนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปนะครับจะได้มาแบ่งปันกันแฮมสวัสดีครับ